วันนี้ได้พระเครื่อง <laughs> ย่อยๆมาเนาะ รู้ที่บ้างไม่รู้ที่บ้าง แต่รู้ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันเท่าไหร่ยังไงนี่แหละ อันนี้ก็ คุ้นๆชื่อท่านอยู่ก็เลยหยิบจับมาเนาะ ก็ท่านเหยียบรถกระเดื่องอ่ะเออรถกระเดื่องปีสามเจ็ดนะ พระอะไรเอ่ยวิธานวิธานสักอย่างหนึ่งนี่เนี่ยทางทางอุดรขอนแก่นนั่นแหละครับ พระครูวรพจน์วิธาน พระหลวงปู่วรพจน์วิธาน เหรียญถือว่าสวยนะครับเหรียญถือว่าสวย ก็คุ้นๆชื่อท่านปีสามเจ็ด ปีสามเจ็ดอำเภอแวงน้อยแวงน้อย ก็ได้ ได้พ่อคูณปริสุทธโธพ่อคูณปริสุทธโธเขาบอกว่าบล็อกนี้บล็อกนิยม เราก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เพราะเกจิไม่ค่อยแม่นนะเออไม่ค่อยแม่นแล้วก็แพงด้วยสิ แพงด้วยเขาบอกบล็อกนี้เป็นบล็อกบล็อกที่เขานิยมอแตกเนี่ย อแตกพอแตกอะไรเขาสักอย่างนึงเนี่ยแล้วก็โค้ดดูง่ายดีแท้ดูง่ายดีผิวลุงยังเหลือบๆลุงๆอยู่เลย อืม หลวงพ่อคูณรับเสด็จครับรับเสด็จนี่เขาบอกว่าเป็นพิมพ์นิยมนะ นิยมดูง่ายดีพระแท้คือพระแท้เลย นี่ดูง่ายโค้ดเคิร์ดก็ชัดเจนดี พาราแค่นั้นแหละเราจะซื้อมาตึงเกินไปหรือยังไงเพราะเราก็ไม่ไม่ค่อยแม่นเรื่องราคาด้วย เรื่องเก๊แท้พอดูเป็นอยู่ ดูโค้ดนี่ดูโค้ดนี่โค้ดตอกโค้ดตอกเห็นไหม โค้ดตอก ตอกมันจะเฉียงๆบางบางบางโค้ดก็จะตอกแบบครึ่งใบพอตอกเฉียงเฉียงมันจะไม่ตอกเต็มเต็มใบอย่างเงี้ย นี่อแตกเขาบอกว่านิยมก็นิยมกับเขาไปสิ <laughs> อ่ะอยู่ที่ราคาแค่นั้นเราจะซื้อมาเต็มหรือไม่เต็มเนาะ แล้วก็ได้เนื้องอมาพระนิรันตรายพระนิรันตรายเนื้องอวัดอะไรก็ไม่รู้นะ แถวกรุงเทพนี่แหละแถวแถวกรุงเทพเนื้องอ เล็กองค์เล็กเล็กองค์เล็กเล็กเนื้อเงินครับเนื้อเงินพระนิรันตราย วัดบรมนิวาสอะไรสักอย่างเนี่ยนี่เนี่ย วัดนิวาสนิวาสนี่แหละ ดูง่ายดี ดูง่ายดีแท้ดูง่ายเลย แท้ดูง่ายเลยครับนี่เห็นไหมเนื้อเงิน เนื้อเงินเอาไปเลี่ยมไว้ใช้ครับนิรันตรายพระนิรันตรายน่ารัก น่ารักมากๆเป็นเนื้องอเนื้อเงิน เนื้อเงินรู้สึกว่าจะเป็นปีสี่สี่เท่าไหร่นี่เนี่ย ก็ อืมอะไรอีกอะ อะไรอีกอะโอ้หมอชีวกโกมารภัจ ดูเก๊แท้ดูแท้ก็เอามาเนาะมีลึกลับมั่งรู้ที่มั่งไม่รู้ที่มั่งหมอชีวโกมารพัฒน์องค์นี้ก็สวยครับสวยครับมากๆเจ้าของก็บอกว่านี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีปลูกเสกนะครับ ก็ ขึ้นสาแดงแล้วอะ ขึ้นสาแดงแล้ว หมอชีวโกมารพัฒน์โอ้โหสวยครับอธิษฐานเรื่องเกี่ยวกับโรคโชคไอไอโรคภัยไข้เจ็บเออ โรคภัยไข้เจ็บพวกเกี่ยวกับพวกหมอนวดหมอแผนโบราณ เอ่อศิลปะในการรักษาโรคทางแพทย์สมัยใหม่และแพทย์สมัยเก่า เนี่ยหมอชีวโกมารพัฒน์ตอนนี้ก็ท่านเป็นพวกไอ้ฤาษีชีไพรเงี้ยก็ ร่มเย็นเป็นสุขดีครับร่มเย็นเป็นสุขดีก็ถือว่าเป็นฤาษีหนึ่งองค์เนาะ ฤาษีหนึ่งองค์เป็นหมอชีวโกมารพัฒน์ เป็นเป็นเป็นหมอประจำตัว พระพุทธเจ้า <laughs> แท้ดูง่ายนะ ผม search ดูมันมีหลายพิมพ์นะมีหลายพิมพ์ มีหลายพิมพ์เลย มีทั้งมีตัวหนังสือและไม่มีตัวหนังสือ แล้วก็มีทั้งยุค ต้นๆนี่ ยุคเก่าๆอันนี้น่าจะยุคยุคยุคกลางๆหรือเปล่านะบอกรุ่นเนี้ยหลวงปู่โต๊ะบอกปลุกเสก หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีปลุกเสก แล้วก็ได้ลึกลับมาสองชิ้นครับลึกลับมาสองชิ้น ก็เพราะพระลึกลับนี่ต้องต้องแล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่คนชอบเนาะพาราก็จะไม่แพงเท่าไหร่อะ ไม่แพงเท่าไหร่อันนี้เป็นเนื้อออกสำริดครับเนื้อออกสำริดเลย นี่ เนื้อออกสำริดจะส่องให้ดูเนื้อหาความมันของเนื้อหาเขา ความมันของเนื้อหาเขานี่เป็นเนื้อออกสำริดนะครับหรือคล้ายๆเมฆพัดเลย <laughs> คล้ายๆเมฆพัดเลยออกดำๆออกดำๆเข้มๆเข้มๆเป็นสำริดอย่างนี้เราต้องเรียกว่าสำริดถ้าเมฆพัดมันจะเป็นเหมือนแก้ว จะเป็นเหมือนแก้ว น่ารักดี น่ารักดีครับถ้าใครรู้ที่ก็ สามารถถามพาราได้ผมเอาไม่แพงหรอกเอาไม่แพงหรอกเพราะว่ามันเป็นลึกลับเนาะลึกลับเราก็ไม่ไม่ใช่ว่าจะเป็นนะ ไม่ใช่ว่าจะเป็น พระนี่ก็ต้องเล่นหมดทุกอย่างนะครับ <laughs> เพียงแต่เรื่องพาราแค่นั้นเองถ้าเราไม่รู้ที่รู้ทางอะไรแล้วก็เปิดเปิดเบาๆเปิดแค่พอให้เขามีมุมเอาไปต่อได้ แล้วก็ผิดตาอย่างนี้ต้องเป็นสายใต้แน่เนี่ยต้องเป็นสายใต้เนี่ยอันนี้เก่านะ มีพงมีพาย อืม เขาเรียกว่าพายทองอยู่ตามซอกเนี่ยมีพายอยู่ตามซอก อันนี้เก่าผิวพรรณก็เม็ดเม็ดหลุมกวาดหลุมอะไรก็ชัดเจนดีอะ ไปหาที่กันเอาเองนะไม่แพงหรอก นี่รอยตะไบก็ คมๆลึกๆอย่างเงี้ยตะไบแบบคมๆลึกๆ ตะไบนึกถึงนึกถึงพ่อเดิมกุเขาพนมรอก ตะไบเก่าๆหลังยันอุเดียวพระปอตอ ปตองค์นี้มีอายุนะเนี่ยพระองค์นี้มีอายุครับเก่าวะเก่า เก่าเลยเป็นเนื้อแบบทองผสมเป็นเนื้อแบบทองผสม นี่แล้วมีคราบคราบขี้ไอ้เขม่า คราบเขม่าขาวๆเนี่ยคราบเขม่าขาวๆ เวลาหล่อมันก็จะมีทั้งขี้เบ้าแล้วก็มีทั้งเขม่าเนาะ นี่เหมือนเขาจะเดิมๆขี้เบ้าเขาจะออกดำๆออกดำๆนี่ขึ้นหลุมกุ้งหลุมกวาดมิดเนื้อ นี่สวยน่ารักดี น่ารักดีครับอ่ะไม่แพงครับไม่แพงอ่ะสวัสดี